เติ้ล
ครับ
เติ้ลนะครับแต่วันนี้ใครพามา
เอ่ออาตุ้มครับ
ป้าตุ้มนะป้าตุ้มยกมือหน่อยได้ไหมครับขอบคุณมากครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อเติ้ลด้วยกันเอาที่อยู่ข้างหน้านี้เนาะ
นี่คือการเข้าโบสถ์ครั้งแรก
อะไรนะ
อันนี้คือการเข้าโบสถ์ครั้งแรกของผมเลยครับ
แล้วในใจวันนี้อยากจะเชื่อพระเจ้าใช่ไหม
อยากครับ
อยากต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตใช่ไหม
ใช่ครับ
ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปไหม
ก็ยอมรับครับ
พระเจ้านะพระเจ้ารักเราทุกคนนะ
ครับผม
เราจะอธิษฐานเผื่อคุณเติ้ลด้วยกันขออนุญาตนะครับเราหลับตาก้มศีรษะในการสักครู่ ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอโปรดรับชีวิตของคุณเติ้ลด้วยแม้ว่าเขาจะมา บวชเป็นครั้งแรก แต่ขอให้วันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับชีวิตของเขา ที่เขาได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดนำย่างก้าวของเขาชีวิตของเขานับแต่วันนี้ไปได้พบได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าที่รักเขาพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตพระเจ้าที่สามารถที่จะให้อภัยความผิดบาปได้วันนี้ข้าแต่พระเจ้าขอการอัศจรรย์ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเติ้ลให้สิ่งต่างที่เป็นชีวิตเก่านั้น ก็หลุดล่วงไปกลายเป็นสิ่งใหม่ขอพระเจ้าได้ให้ชีวิตของเขานั้นมีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นวันนี้เขาเข้ามาด้วยความเชื่อ ขอเขาจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อตามนี้ต่อไปเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องตบมือต้อนรับหน่อยนะครับ ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
ณัฐวุฒิครับ
ณัฐวุฒินะครับเรามีเอกสารแนะนำให้นะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงเราทานข้าวด้วยกันนะครับกลับไปที่นั่นได้เลยนะครับ ครับ เราจะถวายทรัพย์ด้วยกันในเวลานี้นะครับ เรา ถือว่าการถวายทรัพย์ก็เป็นส่วนหนึ่งการนมัสการพระเจ้านะครับเราให้ กับพระองค์เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างที่เรามีนั้นพระองค์ให้กับเราดังนั้นในเช้าวันนี้ขอให้ส่วนหนึ่งของการถวายทรัพย์